The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม7บาท Free Fire PUBG Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น 7 บาททั้งเซิร์ฟเอเชีย global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่ผม Mheenoi Gamer กับเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะฮะ แล้วก็คลิปในวันนี้เลยผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปจัดทีมบันนรกตัวใหม่ ก็เป็นตัวเขาเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลย โด่งดังเลยของเซิร์ฟตอนนี้นะครับ ก็เป็นตัว fest อันดับที่ 6 ของเกมนะครับ กับตัว festival ครบรอบ 2 ปี บันนรกนะฮะ ใจเกเรไหมล่ะ จากที่เราดู skill ไปแล้วนะครับ ในคลิปอัปเดต patch นะฮะ ก็จะเห็นว่าตัวบันเนี่ย เป็นตัวสาย sup นะครับ เป็นตัวสาย damage ด้วย เป็นตัวสาย sup ด้วย คือมีทั้ง damage แล้วก็มีทั้ง sup ในตัวเดียวกันเลยนะฮะ เรียกได้ว่าตัวนี้นี่คือเป็น meta ยุคใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ ถัดรองจากป๋าเลยอ่ะ ผมก็ยังคิดว่าทีมป๋าเดอะวันถ้าปั้นสุดนะ ป๋าน่าจะเก่งกว่านะครับ ถ้าแบบป๋าได้เปิดก่อนนะ แต่ก็ไม่เสมอไปอยู่ที่ทีมอยู่ที่อะไรด้วย โอกาสนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ โอกาสป๋าไม่ติดขี้โอกาสแบบหลาย ๆ อย่างนะครับ บางครั้งบันอาจจะไม่โดนตีทีเดียวตายก็ได้นะครับ ถ้าโดนเปิดก่อนนะ แต่ถามว่าบันเก่งไหม บันเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะครับ ผมบอกเลยว่าเก่งนะฮะ จากที่ผมได้ลองเจอมาแล้วอะนะ ใช้ทีมเมอริโลลีด้วยแพ้ทางด้วยนะฮะ บอกเลยว่าตีนานมาก ต้องตีตัวอื่นก่อนอะ <laughs> ถ้าตีบันไปเลยอะไม่จบนะฮะเผลอๆตายด้วย โอเคนะฮะ เราไปดูทีมกันดีกว่าว่าบันแดงตัวนี้นะครับ จะใช้ทีมไหนนะฮะ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะไม่เปิดกาชาให้ดูนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เปิดไง คือเนี่ยกาชานี่เป็นศูนย์นะครับ คือยังไม่ได้เปิดสักตูมเดียวเลย นี่นะครับ โดยที่คลิปอาจจะเป็นคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อๆไป อาจจะเป็นคลิป2คลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดกาชากัน ผมจะเปิด 300 เพชรนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปแนะนำทีมเซลดิตนะครับ ว่าผมจะไม่เติมแล้ว ก็จะเปิดเท่าที่มีอ่ะนะฮะ โอเคนะครับ เราก็ไปดูทีมกันดีกว่าว่าบันเนี่ยควรจัดทีมเป็นยังไงบ้าง อันนี้คืออ้างอิงจากประสบการณ์ของผมที่ผมเคยเจอมา แล้วก็ผมได้เคยแบบลองไปตามบอร์ดต่างๆมานะ ก็จะเห็นทีมประมาณนี้นะครับ แล้วก็บางทีมเนี่ยอาจจะเป็นความคิดของผมด้วยนะฮะว่าถ้าผมได้ตัวบันมาเนี่ย ผมจะใช้ทีมนี้เล่นไปนะครับ ไปดูทีมกัน ซึ่งทีมของบันนรกนะครับหรือว่าบันเฟสตัวที่ 6 ผมจะจัดทีมทั้งหมด 3 ทีมในคลิปนี้นะครับจะแนะนำ3ทีมนะ ทีมแรกเลยเป็นทีมนี้เลยนะครับก็เป็นทีม damage คือตอนนี้ทีมเนี้ยนี่คือทีม meta ในตอนนี้นะครับก็จะมีบันแดงนะฮะมีป่าฟ้าเดอะวันนะครับมีตัวของอาร์เธอร์แดงนะครับแล้วก็มีมหาเทพเกียนมอหรือว่าบางคนอาจจะใช้เป็นตัวของกิลเทนเดอร์เขียวก็ได้นะครับแล้วแต่เลย ซึ่งทีมเนี้ยนะครับเป็นทีม full มนุษย์เลยที่มีอาร์เธอร์นะครับเป็นตัว passive คืออาร์เธอร์เนี่ยเป็น key หลักของทีมนี้นะครับพอๆกับบันเลยคือเป็นตัว passive อาร์เธอร์จะมี passive เพิ่ม max เลือดให้กับเผ่ามนุษย์เมื่อทีมเป็นเผ่ามนุษย์ทั้งหมดทั้งทีม 30% มันเยอะมากนะฮะสำหรับตัวของบัน ส่วนป่านี้ก็ได้ passive ไปด้วยนะฮะทำให้ทีมเนี้ยเป็นทีมค่อนข้างจะ play safe แล้วก็มี damage ในทีมนะฮะ damage หลักจะมี 2 ตัวนะครับจะมีตัวของบันนะฮะที่เป็นตัว support ด้วยเป็น damage ด้วยในทีมนี้นะแล้วก็มีป่าฟ้าเดอะวันนะครับก็เป็น damage หลักเหมือนกันแต่ว่าบันนี่จะเป็นตัว key มากกว่าป่าเพราะว่า skill ของบันเนี่ยไอ skill 2เนี่ยมันทำให้ทีมเนี่ยมีความถึกเลือดเยอะแล้วก็ฮิวเลือดได้3ตัวเนี่ยคือโดนฮิวเลือดโดนเพิ่ม max เลือดทุกตัวนะครับส่วนแท้งประจำทีมก็คืออาร์เธอร์แดงนะครับอาร์เธอร์แดงนี่คือเป็นแท้งประจำทีมได้เลยเนื่องจากว่าอาร์เธอร์เนี่ยจะมี skill ตั้งท่านะครับเป็น skill แบบคือถ้าอีกฝ่ายตีมาเนี่ยจะตั้งท่า อย่างต่ำเนี่ยคือ1 turn ถ้าตีมาจะลดเกณฑ์ ulti อีกฝ่ายนะครับตัวที่ตีมา1ลูกแน่นอนนะฮะซึ่งขั้น2ขึ้นไปเนี่ยมันจะดีมากตรงตั้งท่า2 turn ทีมเราจะ play safe มากบวกกับ skill 2ของบันน่ะ ทำให้อาร์เธอร์เนี่ยมีทั้งเลือดเยอะมีทั้งความถึกฮิวเลือดได้นะฮะเป็นตัวแท้งชั้นดีเลยของทีมนี้ส่วนบันนี่ก็ตีแรงมากๆจะตีแรงไปไหนไม่รู้คือแบบมันจะตีแรงให้ได้ skill เห็นว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยอ่ะเปอร์เซ็นต์แบบไม่ถึง100อ่ะแต่ก็อย่าลืมว่าตัวบันเนี่ยเป็นตัวที่เพิ่มเลือดเป็นตัวที่เพิ่มเลือดได้แล้วก็ความแรงจาก skill เนี่ยส่วนใหญ่นะครับมาจาก max เลือดถ้ายิ่งบันมี max เลือดเยอะตัวบันก็จะตีแรงมากขึ้นคูณเปอร์เซ็นต์ damage ของ skill แล้วก็มหาเทพเกียนมอคือเป็น passive เพิ่มเลือดนี่เลยนะครับ เป็น passive เพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับเลือด 15% ใน PP 15% เนี่ยคือเยอะนะไม่ใช่ว่าไม่เยอะเพราะว่ามันจะเพิ่มไม่ใช่เลือดอย่างเดียวนะครับมันจะเพิ่มตีดูดเลือดได้มันจะเพิ่ม max เลือดมันจะเพิ่มอะไรอีกอะเพิ่มการฮิวเลือดอัตราฮิวเลือดนะครับหลายๆอย่างที่เป็นตัดเลือดทั้งหลายตัวของเกียนมอ passive จะเพิ่มทั้งหมด ก็เป็นทีมหนึ่งนะครับที่สู้กับทีมอย่าง Assault Mode คือแบบ Easy เลยสู้กับทีม Chandler เนี่ยคือแบบสบายๆเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ meta ก่อนที่บันจะมาเนี่ยจะเป็น meta Chandler นะครับมี Chandler มีตัว Dust Assault Mode นะครับมีตัวเซลดิกเขียวตัวใหม่ที่เป็นตัว face 3ตัวนี้คือเป็น meta ก่อนที่ทีมบันแดงจะมา แล้วก็ในตอนนี้คือจะมีกฎที่ว่าไอ้ดาวแดงทั้งหลายนะครับจะไม่นับด้วยแน่นอนนะฮะทีมของ Assault Mode นี่คือแบบมันจะแรงให้ได้อะอีกฝ่ายนี่คือจะเปาะให้ได้ไม่มีดาวแดงช่วยด้วยแต่พอทีมบันแดงมาเนี่ยอะไรๆก็เปลี่ยนไปทีมของเชลเลอร์นี่ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับจากที่เคยเจอไม่ค่อยได้เห็นนะส่วนใหญ่จะเป็นทีมของบันแดงป่าฟ้าอาเธอร์แดงอาเธอร์แดง gen เก่านะครับก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ยนะฮะนะทีมบันแดงตอนนี้นะ แต่ถ้าถามว่าทีมนี้เจอกับป่าฟ้าได้ไหมต้องตอบเลยว่าเจอได้เพราะว่าป่าฟ้าเนี่ยมีตัวลิงก์เป็นซาริเอลด้วยทำให้ป่าฟ้าตีป่าฟ้าอีกฝ่ายก็น่าจะติดคิ ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับบวกกับตัวบันเนี่ยตัวลิงก์เนี่ยแนะนำว่าเป็นตัวของทรามิเอลเพราะว่าจะทำให้ตัวบันเนี่ยมีเอฟเฟกต์ heal เลือดได้ตอนจบ turn ก็จะทำให้ตัวบันยืนสนามได้นานขึ้น แล้วข้อดีอีกอย่างเลยของบันคือมันจะคล้ายๆกับของเลมคือถ้าเลื่อนการ์ดหรือว่าใช้ skill เนี่ยจะเพิ่มเลือดให้กับตัวเองนะครับเป็น stack ด้วย แล้วก็จะลบ debuff ด้วยทั้งหมดที่เกี่ยวกับพวกโลตัสต่างๆนะครับอย่างเช่นโลตัสโจมตีโลตัสเลือดโลตัสป้องกัน คือจะลบ debuff ออกทั้งหมด ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับทีมนี้เป็นทีม meta ในตอนนี้ทีมนี้นะวิธีการเล่นเนี่ยถ้าอยากเอา play safe จริงๆอะนะ turn แรกนะครับใช้บันไปก่อนใช้บันเปิด buff มาก่อนหรือว่าใช้ตัวของอาร์เธอร์แดงตั้งท่าไปก่อนก็ได้ turn แรกนะแล้วก็ใช้ป่าตีไปเลยนะครับอย่าไปกักคือตีไปเลยไม่ต้องไปกัก skill นะครับ พอเข้า turn 2ก็ใช้บันเป็น damage แทนป่าได้นะครับถ้าป่าตายหรือว่าป่าแบบโดนใบการ์ดอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้บันได้ แต่ข้อเสียของทีมนี้เลยนะครับคือจะไม่มี skill เลื่อนขั้นการ์ดเพราะว่าเกาเทอร์ไม่มีไงต้องใช้แบบ skill ขั้น1เพิ่มเป็นขั้น2เองอะเอาจริงๆอะบันเป็นตัวตีแรงอยู่แล้วนะครับอย่างที่ย้ำไปคือบันตีแรงอยู่แล้วนะครับขั้นแรกก็ตีแรงแล้วนะคนไหนที่ไม่เคยเจอนะครับลองเจอของสุดดู จะรู้ว่าแม่งแรงจริงนะครับทีมเมอร์ลินนะครับทีม Assault Mode นี่คือ easy เลยเจอทีมนี้ easy เลย โอเคนะครับเป็นทีมแรกนะทีมนี้ทีมที่2เนี่ยผมขอจัดก่อนละกันนะครับก็เป็นทีมนี้เลยตัวแรกเนี่ยเป็นบันนะครับช่องแรกเป็นบันช่อง2เป็นตัวของเกาเทอร์แดงนะฮะ นี่นะครับเกาเทอร์แดงนะไม่ใช่เกาเทอร์เขียวนะครับเกาเทอร์แดง ช่อง3เป็นตัวของอาร์เธอร์แดงตัวเก่านะครับนี่ตัวนี้เพิ่มเลือดให้กับเผ่ามนุษย์นะครับ 15% นะตัวที่4เป็นตัวของเกียนมอนะฮะหรือว่าเกียร์มอนั่นแหละ เรียกว่าเกียนมอง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นมหาเทพไงต้องให้เกียรติเขาหน่อย โอเคนะครับก็เป็นทีมนี้เลยนะฮะตัวแรกเป็นบานลิงก์เป็นตัวของซาริเอลก็ได้หรือว่าเป็นตัวของทรามเอลก็ได้ตัวที่2เป็นเกาเทอร์แดงนะครับลิงก์เป็นตัวคิงฟ้านะฮะตัวที่3เป็นตัวของอาร์เธอร์แดงลิงก์เป็นตัวเมอร์ลินนะครับตัวที่4เป็นตัวเกียนมอก็ลิงก์เป็นตัวกิลเดนเดอร์นะครับ ซึ่งทีมเนี้ยวิธีการเล่นก็เหมือนกับทีมของป่าแดงทีมเก่าเลยอ่ะแค่เปลี่ยนจากป่าแดงเป็นบันแดงเฟสเท่านั้นแหละแต่ว่าทีมนี้จะมีความถึกมากกว่าแล้วก็จะตีแรงมากกว่าป่าเนื่องจากว่าบันไงคือบันมันมี skill 2ไงทำให้ทีมมีความถึกด้วยบวกกับตัวของอาร์เธอร์เนี่ยมี passive เพิ่มเลือดได้ด้วยแล้วก็เกาเทอร์แดงเลื่อนขั้นการ์ดได้มันทำให้ทีมนี้เป็นทีมที่เดินเกมเร็วนะครับทีมนี้นะเนื่องจากมีเกาเทอร์อยู่นะฮะแล้วก็เป็นทีมที่ play safe ได้ด้วยเพราะว่าเกาเทอร์เนี่ยมี skill ใบ นะครับก็ใบอีกฝ่ายได้เจอบันด้วยกันเองเจอป๋าฟ้าเดอะวันเปิดเขาก่อนเนี่ยโอกาสชนะมีสูงมาก ก็ใช้บันตีฟรีเกาเทอร์แดงใบอาร์เธอร์แดง buff บอกเลยว่า GG แน่นอนนะครับทีมอีกฝ่ายนะแล้วก็มหาเทพเกียนมอก็เหมือนเดิมนะครับ passive ตัวนี้นี่คือ passive จ๋าอยู่แล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะทีมนี้ก็เหมือนกับตัวของป่าแดงมาเปลี่ยนเป็นตัวบันแดงเท่านั้นแหละนะครับทีมนี้ แต่ก็มันจะเสี่ยงนะคือเจอป่าฟ้าเดอะวันเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงนะครับทีมนี้นะถ้าโดนเปิดก่อนเนี่ยอีกฝ่ายจะไม่ตีบันคุณแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะไปตีตัวของเกาเทอร์ไม่ก็อาร์เธอร์ถ้าตีเกาเทอร์เนี่ยได้อยู่แต่ว่าถ้าตีอาร์เธอร์ตายเนี่ยทีมค่อนข้างจะเสียเปรียบมากๆแล้วนะพยายามทำให้ทีมถึกๆเข้าไว้เล่นทีมนี้ แล้วก็ของส่วนใหญ่นะครับอุปกรณ์ส่วนใหญ่ทั้ง2ทีมที่ผ่านมาเนี่ยใส่เป็นเลือดทั้งหมดนะครับทุกตัวนะทำให้ทีมเปิดก่อนจะดีมากนะครับใส่เป็นเลือดเลยเป็น max เลือดให้เยอะๆนะครับ ทีมที่3ก็เป็นทีมนี้เลยเป็นทีมนางฟ้าบวกกับตัวของบันเพราะว่า damage ของทีมเราเป็นบันไงก็มีตัว sup เป็นนางฟ้า2ตัวนะฮะมีตัวทรามิเอลเป็นตัวตั้งท่ารับตีให้เพื่อนอลิซาเบธนางฟ้าเป็นตัว passive ตายเกิดนะฮะเกียนมอก็เหมือนเดิม passive เพิ่มเลือดทีม3ทีมนี้ก็เป็นทีมสายถึกแน่นอนนะครับอีกฝ่ายจะรู้แล้วว่าทีมนี้เป็นทีมถึกเขาต้องตีบันชัวร์พอตีบันเนี่ยเป็นตัว damage ตัวเดียวในทีมมันก็ไม่ตายง่ายไงคือบันมีเลือดที่เยอะมากนะครับคนไหนที่เคยเล่นแล้วเนี่ยจะรู้ว่าบันเนี่ยมีเลือดที่แบบ 500,000 600,000 ขึ้นไปเลยอ่ะมันเยอะมากนะครับ max เลือดนะ บอกเลยว่าเอาลงยากมากนะครับถ้าเปิดไอตัว buff ขั้น3อีกเนี่ยหรือว่า buff แบบขั้น2ขึ้นไปอ่ะไอ buff skill 2ของมันอ่ะขั้น2ขึ้นไปเนี่ยบันก็ตายยากมากแล้วแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเลยคือมันเป็น buff all ไงตัวทรามิเอลแล้วก็อลิซาเบธนางฟ้าก็จะได้รับด้วยซึ่งมันทำให้ทีมเนี้ยเป็นทีมที่ถึกมากๆถึกขนาดที่ว่าถ้าโดนป่าตีมาบอกเลยว่า turn แรกไม่ตายแน่นอนนะครับนอกจากว่าป่าจะแบบการ์ดขึ้นดีๆอ่ะ turn แรกมาขั้น3 2ใบอย่างเงี้ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเปิดมาเจอขั้น2 2ใบเลื่อนขั้น1ใบอย่างเงี้ย ไม่เท่าไหร่คือป่าตีมาเผลอๆบันไม่ตายด้วยนะครับก็เป็นทีมที่มีตายเกิดได้เป็นทีมที่ถึกมีลดเกจจากทรามิเอลได้ด้วยแล้วก็มี passive ของเกียนมอช่วยด้วยบันนี่สบายตีสบายเลยโอเคนะครับก็เป็น3ทีมนี้ซึ่งเป็น3ทีม meta นะครับในตอนนี้นะทีมแรกเนี่ยคือเป็น meta เห็นบ่อยนะครับ2ทีมหลังเป็น2ทีมที่คนไม่ค่อยเล่นแต่ว่าถ้ามาเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าโหดไม่แพ้ทีมแรกแน่นอนนะฮะ ส่วนคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไปนะครับต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นคลิปหน้าหรือว่า2คลิปหน้าก็เดี๋ยวมาเปิดกาชากันขอไปหาเพชรก่อนอีก80เพชรก็น่าจะหาได้นะครับภายใน2วันนี่แหละวัน2วันก็น่าจะหาได้แล้วถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน โอเคนะครับ3ทีมนี้เป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนนะครับถ้าคนไหนที่จะปั้นขึ้นมานะครับอยากเล่นบันนรกจริงๆเนี่ยแล้วก็มีแผนว่าเตรียมตัวจะปั้นเซิร์ฟเอเชียเนี่ยก็ปั้น3ทีมนี้แหละนะครับสักทีมหนึ่งเลือกมาสักทีมหนึ่งแล้วกันนะฮะจะเป็นทีมบันป่าฟ้าก็ได้เป็นทีมบันทรามิเอลก็ได้หรือว่าเป็นทีมบันอาร์เธอร์แดงก็ได้ แนะนำว่าคนไหนที่จะปั้นทีมขึ้นมาสักทีมหนึ่งเนี่ยอย่าปั้นเยอะควรปั้นไปทีมเดียวให้แบบมันสุดไปเลย90คือ90ทั้งทีมนะครับจะดีมากโอเคนะครับคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนตัวผมแล้วเนี่ยถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะครับเพราะว่าในตู้เนี้ยแนะนำว่าคนไหนที่จะเปิด ควรเปิดให้สุดนะครับถ้ามีวิธีหาเพชรอยู่หรือว่าเป็นสายเติมแบบเติมจัดๆก็แนะนำว่าเปิดให้สุดแล้วก็นะครับคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นร้านไหนดีเนี่ยผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะฮะก็เป็นร้าน The Hunt Shop นะครับก็ไปอุดหนุนก็ได้ก็รับเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นด้วยนะครับแต่ว่าเกาหลีไม่มีนะมีแค่เซิร์ฟญี่ปุ่น นะครับ โอเคคลิปในวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าขอตัวไปปั้นขอตัวไปหาของก่อนละกันคือแบบของมันต้องมีอาจารย์นะครับตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมอาร์เธอร์ของเราทีมมนุษย์ของเราจะรุ่งหรือเปล่า ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไปด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe นะฮะคนไหนที่ไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยนะแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับเป็นความรู้เลยคลิปนี้เผื่อปั้นเตรียมตัวก่อนเซิร์ฟไทยไงนะครับส่วนคลิปในวันนี้นะฮะพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม